สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องคำพูเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็อยู่ในชุดเดิมคลิปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้น้องคำพูจะพาทุกคนไปดูหนองปลาธรรมชาตินะคะ แบบว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติ แต่ว่าปลาจะตัวใหญ่หรือตัวเล็กไม่รู้นะคะ คือเขาขังหนองค่ะ เขาเอาปลาออกขายนะคะ แล้วน้องคำพูก็จะไปซื้อปลามากินค่ะ แล้วก็จะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าปลาที่เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติจะตัวใหญ่ขนาดไหน แล้วจะซื้อปลามาทำเมนูอะไรนะคะ ค่ำนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้คือตอนเย็นนะคะ กำลังจะไปกับคุณแม่ค่ะ ก็หนองที่เขาขังก็จะติดที่ทุ่งนาน้องคำพูเลยนะคะ ก็อย่างเงี้ย หนองจะมีฝั่งนี้ แล้วนะ ทุ่งนาน้องคำพูจะมีฝั่งนี้ อะไรแบบนี้นะคะ ถ้าใครดูที่คลิปน้องคำพูไปดำนาก็อาจจะเห็นหนองบ้างอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้แม่กับน้องคำพูไปรอตรงนู้นแล้วนะคะ น้องคำพูจะขับมอไซค์ค่ะ ตอนนี้น้องคำพูก็ได้ออกหมู่บ้านมาแล้วนะคะ ก็จะพาชมระหว่างทางไปนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นหนองปลานะคะ ถนนแถวนี้ก็จะดีแล้วนะคะ เพราะว่าลาดปูนหมดแล้วค่ะ เทปูนหมดแล้วนะคะ ก็อันนี้คือเป็นถนนที่ไปหมู่บ้านปกเหนือนะคะ ก็จะเทปูนถนนดีค่ะ ก็ใกล้จะถึงหมู่บ้านปกเหนือแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ หมู่บ้านปกเหนือนะคะ ก็จะอยู่ริมแม่น้ำเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดเขานะคะ แม่น้ำก็ไม่ทันเห็นนะคะ ก็ขับรถด้วยถ่ายไปด้วยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เห็นรายละเอียดเนาะ ตอนนี้คือกำลังจะไปที่หนองปลานะคะ นี่ก็จะเป็นถนนที่ไปนาน้องคำพูค่ะ ก็ไม่ค่อยดีแล้วนะคะ ก็เป็นไม่มีหมู่บ้านแล้วก็เป็นถนนดิน ดินแบบนี้นะคะ ก็คือเขาไม่ลาดปูนมาเนาะ ไม่มีหมู่บ้านค่ะ ก็จะเป็นถนนแบบนี้ ถ้าช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะยากนิดหนึ่งค่ะ ตอนนี้คือหน้าแล้งนะคะ ก็ถนนก็จะง่ายนิดหนึ่งค่ะ เพราะไม่มีหล่ม ฝนไม่ตกนะคะ ก็ไปไกลหน่อยค่ะ เข้าไปลึกหน่อยนะคะ ก็ทางไปนาน้องคำพูค่ะ มีแต่ป่านะคะ มากับคุณแม่นะคะ ก็ไม่ได้ทำนาครั้งที่สองเนาะ ก็จะปล่อยให้แห้งแล้งไปหมดค่ะ ก็ไม่มีน้ำนะ โอ้ ตรงนี้คือหนองใหญ่มาก แต่ยังไม่ใช่หนองที่เราไปซื้อปลานะคะ ว้าว ตรงนี้มีคนมาขุดหนองสร้างกระท่อมด้วย ถนนไม่ดีเร็ว โอเคค่ะ แต่เมื่อกี้ถนนไม่ดีนะคะ ก็เลยไม่ได้หยุดถ่ายไปสักพักหนึ่งค่ะ ก็น้องคำพูขับรถมือเดียวนะคะ ก็อันตรายนิดนึงค่ะ ก็ตรงไหนถนนไม่ดีก็จะหยุดถ่ายนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่นาน้องคำพูแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ หนองที่เขาขายปลานะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่หนองที่เราจะมาซื้อปลาแล้วนะคะ ก็จะเป็นนี่ ที่นี่จะเรียกว่าหนองตึ๊บนะคะ ก็จะมีกระท่อมตรงนู้นนะ น้ำมาเยอะมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นที่นาน้องคำพูนะคะ แห้งแล้งมาก ส่วนอันนี้น้ำก็เข้าเต็มเลยนะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ ที่นาน้องคำพู ก็จะวนไปตรงโน้นถึงตรงโน้นโน้นนะ น้ำใหญ่เลย น้ำไหลเยอะมากเนาะ อากาศดีมากเลยค่ะ เขาเปิดเพลงนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนน้องคำพูจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะคะ คือว่าเพื่อน อันนี้คือหนองเพื่อนน้องคำพูนะคะ นี่ หนองว่าน หนองของเพื่อนน้องคำพูนะคะ ตอนนี้เขาเปิดเพลงด้วยนะคะ เดี๋ยวก็อาจจะถ่ายไม่ได้แล้วมั้ง ก็อาจจะถ่ายได้ก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจนะคะ คือน้ำช่วงนี้ไม่ไหลเยอะนะคะ วิวดี อากาศดีมากเลยค่ะ มีรถเพื่อนน้องคำพูด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่นี่หรือเปล่า ตรงนู้นเหมือนน้ำตกเลยนะคะ ตอนนี้คือเขาทำกับข้าวกินกันนะคะ เพราะว่าน้องคำพูไม่รู้เนาะว่าเขาฉลองกัน ก็เลยมาซื้อปลา ก็เลยไม่รู้ ก็เลยมากินด้วยเขานะคะ ก็มีปลา มีปลาหลายๆ อย่างมากเลยค่ะ ปลาเผา ปลาทอด ปลาแกงปลา ลาบปลานะคะ วันนี้เพื่อนน้องคำพูก็มานะคะ นี่ก็เป็นที่ทำกับข้าวที่ไว้กับข้าวที่หนองปลาของเพื่อนค่ะ เขาจะขังน้ำไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้คือต่อน้ำจากแม่น้ำลงมานะคะ ตรงนู้นเขาจะลากปลาค่ะทุกคน ตอนนี้คุณลุงเขาจะมาจับปลาให้นะคะ ปลาตัวเล็กปลานิลนะคะ ก็จะโลละ 2 หิงจ๊าดนะคะ 2 หิงจ๊าดก็คือ 40 บาทไทย ใช่ 40 บาทไทย 1 โล 40 บาทไทยค่ะ แต่ตรงนี้คือจะมาเอาปลาตัวใหญ่นะคะ ไม่รู้ว่าโลเท่าไหร่ ตรงนี้เขาจะสักขังเป็นซุ้มเป็นซุ้มไว้นะคะ มันมีปลาหลายชนิดหลายอย่างค่ะ ก็มีปลานิล ปลาใน ปลาตาแลง อะไรแบบนี้นะคะ ภาษาไทยเรียกปลาอะไรไม่รู้นะคะ ตอนอันนี้จะทางอันนี้คือปลาในนะคะ คือดิ้นมากเลย ปลานี้จะมีไข่นะคะ อันนี้ปลาถ้าตัวใหญ่แบบนี้โลละ 4 หิงจ๊าดนะคะ ถ้าตัวเล็กก็ 2 หิงจ๊าด โตละ 2-3 โลไม่มีแล้วนะคะ เขาเอาออกขายหมดแล้วค่ะ เขาขังน้องนานแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ 1 โลก็ไม่เต็มนะคะ อันนี้คือปลาในค่ะ โลละ 4,000 จ๊าดนะคะ คุณน้องเขาตัวเล็กใส่อีกหนึ่งตัวค่ะ เพราะว่าตัวใหญ่ไม่มีถึงโลนะคะ ตอนนี้คือเหมือนว่าเขาจับปลาได้แล้วนะคะ เขาก็จะรวมตัวกัน หนองนี่ก็กว้างอยู่นะคะ แต่ว่าน้ำแห้งหมดแล้วนะคะ เขาขังนานแล้ว วิวสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องคำพูอยู่ในสวนนะคะ ทุกคน มาเก็บผักไปใส่ข้าวซอยผัดนะคะ เมื่อกี้คือเขามาขายข้าวซอยนะคะ ก็เลยซื้อค่ะ จะมาเอาผัก ผักอะไรอะ ผักคีโบนะคะ ผักภาษาไทยไม่รู้ว่าเรียกผักอะไรค่ะ คือผักชีแม่น้องคำพูเอาทุ่งนามาแล้วนะคะ นี่นะคะ ที่น้องคำพูเรียกว่าผักคีโบนะคะ อันนี้คือหว่านเองเลยนะคะ ไม่ใช่ปุ๋ย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ อันนี้ยังเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ตั้งแต่ปลูกมาคือไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะคะเนี่ย เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ต้องใส่ปุ๋ยแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงด้วยค่ะ ผักทุกชนิดจะต้องปลอดสารพิษนะคะ ดอกงิ้วไม่มีแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าต้นอันนี้คือเป็นดอกมะม่วงนะคะนี่ ตอนนี้น้องโคก็จะทำข้าวซอยผัดนะคะ ข้าวมื้อเย็นวันนี้ค่ะ นี่คือซื้อเมื่อกี้นะคะ เขามาขายค่ะ 500 จ๊าดนะคะ 500 จ๊าดก็ 10 บาท 10 บาทไทยกันเนาะ
10 บาทถึงดี
ก็ไม่ถึงนะคะ เพราะว่าเงินพม่าถูกมากตอนนี้ นี่คือผงชูรส แล้วก็ใส่ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วดำ
มีซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วเชียงตุง
หมูตอก อันเขียวตอกของซีอิ๊ว
ก็จะขยำให้เข้ากันแล้วก็เอามาผัดนะคะ ใส่เกลือหอม ได้เยอะมากเลย 500 จ๊าดเองนะคะ
อิ๋วหมูหอมใส่แล้วนึ่งไว้มันดี ผมกินได้
ไหน ก็ทุบกระเทียมใส่แล้วก็มาผัดเลยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ข้าวซอยผักก็จะมีผักเยอะมากนะคะ เน้นผักค่ะ ใส่ผักเยอะเท่าไหร่อร่อยเท่านั้นนะคะ มื้อค่ำนี้จะกินข้าวซอยผัดอย่างเดียวนะคะ ผักเริ่มสุกแล้วก็ไม่ค่อยเห็นผักแล้วนะคะ ผักมันจะหาย เมื่อกี้ผักเต็มเลย อันนี้ก็ผัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาใส่เครื่องปรุงอีกค่ะ ใส่หอมเจียวแล้วก็พริกผัดนะคะ น้องคำพูก็จะใส่น้ำตาลไปด้วยนิดนึง แล้วก็มะนาวตามไปนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะไปอาบน้ำแล้วก็นอนนะคะ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่มแล้วนะคะ 7 โมง ก็ 1 ทุ่มประมาณนี้ค่ะ ก็วันนี้ค่ำนี้ก็กินข้าวซอยผัดนะคะ ที่เชียงตุงจะเรียกว่าข้าวซอยโคนะคะ ก็ผัดใส่ซีอิ๊วอร่อยมากนะคะ กินข้าวซอยผัดอย่างเดียวค่ะวันนี้ ค่ำแล้วนะคะ ก็ปลาก็ซื้อมาก็ไม่ได้ทำกับข้าวกินนะคะ พอดีว่าซื้อข้าวซอยไว้แล้วนะคะ ถ้าว่าเกิดไม่ทำกินพรุ่งนี้ข้าวซอยมันก็จะเสียค่ะ ปลาก็เก็บไว้ตู้เย็นได้นะคะ คือข้าวซอยนี้คืออยากกินตั้งแต่ตอนกลางวัน ซื้อตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะคะ ก็เพิ่งผัดกินตอนค่ำนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องคำพูทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ PFC ที่น่ารักทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ